ทอดหมูนะครับผม เมื่อกี้ไฟลุกมาก ทอดหมูสามชั้นนะครับหมักน้ำปลา กลิ่นหอมนะฮะ หมักน้ำปลาตะไคร้กระเทียมหน่อยนึง ดูนะฮะคลิปทำอาหารนะฮะว่าจะเป็นยังไง หมักตะไคร้นะน้ำปลาหน่อยหนึ่งฮะต้องใช้น้ำปลาบางยี่ห้อนะฮะบางยี่ห้อกลิ่นเหม็นคาวปลาปลา นะใช้สิบรสนะฮะ เป็นยี่ห้อบางยี่ห้อมันกลิ่นคาวปลาเน่านะ แต่เราไม่ระบุนะว่าเป็นยี่ห้ออะไรเนี่ยอย่าว่ากัน ไฟแรงไฟแบบไม่รู้ นิดหน่อยนะ ทอดทอด กินกับน้ำพริกขานะฮะ น้ำพริกอีกหน่อยฮะ แต่หมูมันสุกไวนะ พริกอีกหน่อยนะ โอเคแล้วก็จะปิดไฟแล้วนะครับผม ปิดไฟแล้วนะครับ ปิดแก๊ส เขาเรียกทอดหมูสามชั้นทอดน้ำปลาแต่เราเติมตะไคร้เข้าไปให้มันมีกลิ่นหอมนะ แต่ตามภัตตาคารตามร้านอาหาร <laughs> มีขายนะหมูสามชั้นทอดน้ำปลาบางคนก็ชอบ แต่เรา ใช้สูตรเราเนี่ย เราไม่กินหวานไม่กินน้ำตาลไม่ไม่ หมัก ตะไคร้พอแล้วนะครับผม ตะไคร้กระเทียมสองกีบ <laughs> สองกีบ ตำตำตำนะคลุกต้องตำนะขยี้มันก็ ประมาณนึงนะ แต่มันสู้ตำไม่ได้นะ ตำมันทำให้ อะไรนะผิวเนื้อตะไคร้กลิ่นรสชาติตะไคร้ออกมาคลุกได้เต็มที่นะ สุกได้ที่เดี๋ยวเราก็จะ เสิร์ฟใส่จานแล้วนะครับผม เตรียมจานก่อนนะครับ ได้จานมาแล้วนะครับผม ตกใจหมดเมื่อกี้ เมื่อกี้ทอดที่แรกไฟลุก ข้อเข้ามา เราต้อง นั่นต้องทำคลิปใหม่นะ <laughs> เปิดกระทะร้อนมากแล้วเทน้ำมันลงกระทะไฟลุกเฉยเลยโอ้โห นะฮะ ลงจานแล้วนะครับผม กินกับน้ำพริกข่านะ เรียกหมูสามชั้นทอด หมักน้ำปลานิดนึงนะฮะตะไคร้หน่อยนึง ชอบหมักตะไคร้นะมันมีกลิ่นนะ ดูดิ ดูน้ำมันเดี๋ยวน้ำมันที่มันออกจากหมูอ่ะโอ้โหหมูนี่มันไขมันเยอะจริง นี่นะครับผม ใส่จานนะส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ทำคลิปอะไรก็ ลองทำคลิปอาหารดูนะ ใช้น้ำมันนิดเดียวเลยน้ำมันออกเยอะมากน้ำมันหมู นี่เสร็จแล้วนะครับผม โอเคนะครับ นะ เขาเรียกหมูหมักน้ำปลาตะไคร้นิดหน่อยไปกินกันพริกข่านะเดี๋ยวไปกินกับน้ำพริกข่า น้ำพริกข่าซื้อมาเจ้าหนึ่งแซ่บมาก เผ็ดถึงใจเนี่ยชอบกินเผ็ดนะซีดซีดเนี่ย ชอบกินเผ็ดนะครับผมเขาว่าผู้ชายกินเผ็ดนี่สุดยอดเนี่ยจริงไหม <laughs> พูดไปมั่งมั้ง แซวๆนี่เหลืออีกหนึ่งนาอีกหนึ่งนาทีจะครบแปดเนาะ ทำไงดี นะ ให้ดูนะ จะชิมเลยมันก็ร้อนนะ ร้อนมากชิมหน่อยนะ อือหือ อือหือ รสชาติกำลังดี รสชาติกำลังดีเลยครับผม อร่อยมากครับเดี๋ยวมันจะตักชิ้นนะ ร้อนอยู่แต่เป็นชิ้นเล็กเนี่ย อืม อร่อยมาก เรียบร้อยแล้วมีขารออยู่ แก้มนะ กินพวกนี้มันต้องมีของเผ็ดหน่อยนะผสมนะ ไม่งั้นมันก็ ไม่เข้ากันเนาะ เอาครบเอาครบอีกหน่อยครบแปดนะได้สองช่วงนะคนทำ YouTube ก็จะรู้ดี โอเคครบแปดแล้วครับผมขอบคุณมากๆนะที่เข้ามารับชม